สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับร้าน KiKi4Shop นะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวครับผมนี่การ์ด Vanguard ไทยนะครับ ภาค V ครับผมเป็น ที ดี ของ Royal Paladin อ่าขอโทษนะครับ Shadow Paladin ครับผม ชุด วี ที ดี ศูนย์ สี่ นะครับผมอ่าอันนี้เป็น Starter Deck นะครับ ตามชื่อเลย เป็นของแคน Shadow Paladin ล้วนๆนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันข้างในมีอะไรบ้างครับนี่ ห้ากล่องก็เป็น Butter Dark นะครับผมฟอยล์นะฮะสวยเลยครับผมหนึ่งใบ ของที่ให้ข้างในนะครับ Butter Dark หนึ่งใบนี่เป็นฟอยล์ครับผม เกรดสามครับผม เดี๋ยวได้ Restrictor สองใบ อ่า มีสองใบสามใบสี่ใบ สี่ใบ สี่ใบ อ่าแล้วก็ให้ Butter Dark ธรรมดา อีกหนึ่งใบแล้วก็ Butter Dark ธรรมดาแต่เปลี่ยนรูปอีกใบหนึ่ง รวมแล้วให้ Butter Dark ทั้งหมดก็สามใบนะครับผม เก็บ พี จี แท็บจัว ไอ้คนนี้กลายเป็นเมื่อก่อนเป็นแท็บจัวตอนนี้ พอมาขึ้นภาค V ก็เป็นแท็บบวกหมื่นนะครับผม ตัวเริ่ม ทิกเกอร์ก็ให้คีมาสี่ คีอีกสี่แปดเลยดอสี่ฮิวสี่ แล้วก็มีกิฟฟอร์สให้นะครับกิฟฟอร์สให้ทั้งหมดสี่ใบสุ่มหลังกล่องหนึ่งใบ มีฟอยล์บัตดาร์ครับผมมีฟูอาร์ตรวมแล้วก็ได้บัตรอันนี้ได้บัตรดาร์กสี่ใบนะครับผม กิฟก็จะให้นี่กิฟธรรมดาสามรวมบัตรดาร์กหนึ่ง โอเควันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ